สวัสดีครับสวัสดี lfc อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับมารายงานตัวแบบ มีอาการบวมบริเวณใบหน้านะครับหลังจากที่ผมหายหน้าหายตาไปประมาณ สี่ถึงห้า วันเพราะว่าไปผ่าฟันคุดมานะครับและนี่คือ เขาเรียกว่า รอยหลังจากที่ ไปผ่าฟันคุดนะครับอาการบวมยังไม่ได้ลดลงครับแล้วก็มีรอยบอบช้ำตรงนี้ด้วย เอาเป็นว่าในระหว่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตในการสวมแมสก็แล้วกันเพื่อปิดบัง <laughs> รอยเหล่านั้นนะฮะ สักครู่หนึ่ง นี่ โอเค เรามาว่ากันเลยดีกว่าแบบนี้ดูดีกว่าเดิมใช่ไหมครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาคุยกันถึงเบื้องหลังเกมนะครับใน Big Match สำหรับเกมกลางสัปดาห์ในพรีเมียร์ลีกนะครับที่สนามแอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านถล่มชนะเชลซีขาดลอยเลยครับ มีห้าประเด็นสำคัญมีห้าข้อใหญ่ เป็นสิ่งที่เหนือการคาดเดานะครับ ในเกมที่ว่ากันว่าเป็นเกมไร้ที่ติเป็นเกมที่น่าจะดีที่สุดในรอบหลายๆเกมที่ผ่านมาด้วยซ้ำ สำหรับทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับ มีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวรอติดตามกันฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ มีห้าข้อใหญ่อะไรบ้างที่น่าสนใจจากเกมที่ลิเวอร์พูลถล่มชนะเชลซีขาดลอยแบบนี้แล้วก็หนาวต่อเนื่อง ข้อแรกครับที่เหนือการคาดเดาคือ เชลซี ฟอร์มการเล่นในเกมล่าสุดงั้นๆเลยนะครับ และมันบ่งบอกว่าพวกเขาอยู่กันคนละชั้นกับลิเวอร์พูลครับ อาจจะดูโหดร้ายสำหรับการที่ผมพูดออกไปแบบนั้นแต่เรื่องจริงคือเรื่องจริงถ้าใครที่ดูเกมนัดนี้มันชัดเจนมากว่า เชลซีในยุคของโปเชติโน่ยังตามหลังลิเวอร์พูลในยุคของเจนคล็อปอยู่หลายก้าวมากๆซึ่งเกมนัดนี้มันเป็นกระจกสะท้อนชั้นดีมากๆนะครับว่าเชลซีอยู่ตรงไหน แม้ที่ผ่านมานะครับเชลซีของโปเชติโน่ก่อนที่จะยกพลมาเยือนที่สนามแอนฟิลด์เนี่ย เชลซีมีผลลัพธ์ที่ดีนะครับชนะมาอย่างต่อเนื่องสามเกมติดต่อกัน หลายๆคนก็คงจะมองว่าเออมีโอกาสนะในการที่จะไปหยิบแต้ม ออกจากสนามแอนฟิลด์ได้อย่างน้อยๆหนึ่ง แต่ผลปรากฏว่าพวกเขาแพ้ขาดลอย หนึ่งสี่ แล้วมันคือเครื่องตอกย้ำว่าเชลซีต้องกลับมาอยู่ในโลกความเป็นจริงครับ ว่าพวกเขายังไม่ดีพอยังไม่แข็งแกร่งพอยังไม่เจ๋งพอยังไม่กล้าแกร่งพอ ข้อบกพร่องอะไรต่างๆที่ได้เห็นมันชัดเจนมากว่าเชลซีมีปัญหาเยอะครับ มีปัญหาที่เป็นการบ้านกองโตมากๆที่โปเชตติโน่กับทีมงานจะต้องไปแก้ไขต่อ อย่างแรกเลยเกมรับรั่วเกมรับยังมีข้อยังมีความเปราะบางในตัวเอง อย่างสองเลยคือ character ยังไม่ได้แข็งแกร่งกันทั้งทีม อย่างสามเลยก็คือในเรื่องของการดวลตัวต่อตัวกับคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยซึ่งเป็นทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์ เวลาที่ดวลตัวต่อตัวกับทางแข้งลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนฝ่ายขวาฝ่ายซ้ายฝ่ายตรงกลาง ผู้เล่นของเชลซีจะถูกเผาแบบกระจุยกระจายครับ ทั้งเกมรุกและเกมรับ และการที่คุณต้องเสียประตูไปถึงสามลูก ให้กับคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยบอกเลยว่ากลับมาได้ยากมาก แล้วหลังจากที่หมดในช่วงครึ่งเวลาแรกเชลซียังไม่สามารถที่จะซัดตรงกรอบได้เลย มันก็เป็นตัวสะท้อนเห็นถึงว่าเชลซียังไม่ดีพอนะครับ ไม่สามารถตั้งเกมได้ไม่สามารถเซตเกมได้ไม่สามารถสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้ และกลับกลายว่าเชลซีปล่อยให้ผู้เล่นของทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับล่อเป้าตลอดทั้งเกมทั้งหมด ยี่สิบแปด ครั้งนะครับ ยี่สิบแปด ครั้งโดนยิงตรงกรอบไปมากถึง สิบสาม ครั้ง ในขณะที่ตัวเองได้เท่าไหร่ครับตลอดทั้งเกม สี่ ครั้งเท่านั้นถือว่าน้อยจริงๆคือมันไม่ใช่เชลซีที่เราเคยรู้จักมาก่อนหน้านี้ เชลซีที่เคยสร้างปัญหาให้กับลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นเช่นนั้นแล้วครับดังนั้นมันก็ไม่แปลกครับที่หลังจากจบเกมนี้เนี่ยจะมีเครื่องหมายคำถามยิงตรงไปถึงโปเชตติโน่ว่าคุณเหมาะกับการเป็นกุนซือเชลซีหรือเปล่า คุณมีพละกำลังมากพอในการกอบกู้สถานการณ์ของเชลซีหรือไม่ทั้งที่ที่ผ่านมานะครับในช่วงซัมเมอร์เชลซีลงเงินในตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมาไปมากมหาศาลเท่าไหร่ แต่ทำไมคุณถึงทำทีมเชลซีได้เพียงแค่นี้ไอ้ตรงนี้ก็เป็นความกดดันที่กำลังเล่นงานโปเชตติโน่นะครับว่าเขาจะมีดีพอในการที่จะพาเชลซีไปยืนอยู่ในจุดที่เคยยืนอยู่ไหมนะครับทีนี้ไปดูข้อที่สองกันนะครับข้อที่สองเหนือการคาดเดาคือผู้เล่นของลิเวอร์พูลครับเดินหน้าเพื่อบอสอย่างแท้จริงหลังจากที่เจอร์เก้นคล็อปประกาศล่วงหน้าเลยว่าเมื่อเสร็จศึกในซีซั่นนี้เมื่อไหร่เขาก็จะเดินจากไป ความกังวลก่อตัวเรื่อยๆว่าผู้เล่นจะมีใจลุยต่อไหม จะเสียสมาธิหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะครับเกมนัดเนี้ยมันคือตัวสะท้อน ให้เห็นถึงว่า นักเตะลิเวอร์พูลนะครับ พร้อมที่จะลุยสู้ตายถวายหัวเพื่อบอสไปจนหยดสุดท้ายครับ เกมนัดนี้เป็นเกมที่ผมรู้สึกได้ทันทีว่านักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นกันได้ดีแทบจะทุกคนเลย เต็มที่กับเกมมีสมาธิกับเกมตลอด เก้าสิบ นาทีบวกทดเวลาบาดเจ็บ แต่ละประตูที่ทำได้มันมาจากการ create การสร้างสรรค์เกมที่แบบยอดเยี่ยมมาก การ pressing เข้าใส่ผู้เล่นอย่างเชลซีเนี่ยทำได้อย่างต่อเนื่อง แทบจะไม่เปิดโอกาสให้กับเชลซีได้ทำอะไรแบบถนัดถนีเลย และในรูปของเกมภาพรวมเหนือกว่าแบบขาดลอย มันคือเกมที่ผมรู้สึกเฮ้ยทำไมมันคนละชั้นแบบนี้ ทั้งทั้งที่ในช่วงเวลาที่แบบ ลิเวอร์พูลเนี่ยนำไป สองศูนย์ สามศูนย์ แต่พวกเขายังไม่ผ่อนเครื่อง ยังไม่ทดเกียร์ลงมาคือยังใส่เกียร์ห้าหน้าเดินแบบสุดกำลัง จริงๆสกอร์มันควรจะขาดลอยมากกว่านี้ ถ้าหากว่ากองหน้าชาวอุรุกวัยคนนั้น นะครับไม่ยิงชนเสาไม่ซัดชนคานไม่ล่อเป้าชนเสาอะไรแบบเนี้ย คือมันคือเกมที่แบบผมรู้สึกเลยว่าโอ้โห ถ้าเล่นแบบนี้นะครับน่ากลัวมากสำหรับลิเวอร์พูล แล้วมันก็ส่งสารไปถึง ทีมลุ้นแชมป์ด้วยกันอย่างซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลประมาณว่าถ้าคุณจะไล่ก็ไล่ให้ทันนะ เราจะเล่นแบบนี้ไปทุกๆเกมเชลซีต้านไม่อยู่ครับ เชลซีต่อให้ใช้หมากอะไรคอยป้องกันก็ต้านไม่อยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเหนือกว่าแบบทุกกระบวนท่ามันเป็นเกมที่ลิเวอร์พูล outclass เชลซีอย่างเห็นได้ชัด ไล่บทบี้ขยี้อยู่ฝ่ายเดียว นักเตะทุกคนของลิเวอร์พูลทั้งตัวจริงและสำรองที่ลงมาวิ่งเข้าใส่แบบไม่มีหมดแย่งบอลคืนมาพอเสียบอลปุ๊บก็บีบกดดัน จนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งทำผิดพลาดแล้วก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ เป็นแบบเกม one way เราแทบไม่ได้เห็นเชลซีสร้างสรรค์เกมอะไรอย่างต่อเนื่องเลย ดังนั้นมันคือเกมที่แบบเอาตรงๆมันก็ไร้ที่ติไม่รู้จะไปติตรงไหน น่าจะเป็นเกมที่หนึ่งในเกมที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้เลย นะครับมันก็เป็นตัวสะท้อนเห็นเช่นกันว่าการวิ่งสู้ฟัดการลุยเต็มที่ของนักเตะทุกคนภายในทีม ถือเป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าพวกเขาพร้อมที่จะเล่นเพื่อบอส เป็นในช่วงจังหวะชีวิตที่จะร่วมงานด้วยกัน ในซีซั่นนี้เป็นครั้งสุดท้าย การประกาศอำลาของเจนคล็อป ดีอย่างหนึ่งคือตัวนักเตะรู้ นะครับแล้วก็ เป้าหมายอะไรที่รออยู่ข้างหน้า ก็ลุยมัน ใส่มันเต็มที่แบบไม่ต้องกัก เราค่อยมาลุ้นกันว่าผลลัพธ์ในบั้นปลายเนี่ยจะเป็นยังไง จะเป็นแชมป์กี่ถ้วยจะเป็นรองแชมป์กี่ถ้วยอะไรก็ว่ากันไปแต่ขอให้ใส่สุดก่อน นะครับมันคือตัวสะท้อนและว่านับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยลิเวอร์พูลจะเล่นแบบนี้ในทุกๆเกม ข้อที่สามนะครับเหนือการคาดเดาคือ ผลงานในการยิงประตูของดาร์วินนูเนส บางทีก็ต้องลุ้นกันเกมต่อเกมนะ ในสกอร์ที่แอนฟิลด์นะครับเกมล่าสุดยิงเชลซีไปสี่เม็ดแต่ไม่มีชื่อของดาร์วินนูเนสอยู่บน scoreboard เลย แต่ทางที่เขามีโอกาสคนเดียวนะครับในการยิงประตูในนัดนี้เนี่ย มากถึง สิบเอ็ด ครั้งนะครับในเกมเดียวดาร์วินนูเนสมีโอกาสมากถึง สิบเอ็ด ครั้งในการยิงประตูเชลซีแต่ไม่มีประตูแม้แต่ลูกเดียว ไฮไลท์สำคัญนะครับ ก็คือการยิงชนเสา และการยิงชนคานรวมกันถึงสี่ครั้งรวมถึงจุดโทษด้วยนะครับที่ส่งบอลกระแทกไปชนเสาอย่างจัง ตรงนั้นแหละครับมันเลยทำให้งงฮะเอ้าบางเกมดาร์วินนูเนสก็ยิงแบบแม่นยำเหลือเกินเฉียบคมเฉียบขาดเหลือเกินแต่บางเกม เองก็ไปยิงชนเสาอย่างแม่นยำ ไปยิงชนคานแบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ จนทำให้ดาร์วินนูเนสนะครับกลายเป็นคนแรกในเวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ยที่ยิงชนเสาและชนคานรวมกันถึงสี่ครั้งในนัดเดียว เป็นคนแรกนับตั้งแต่มีการบันทึกสถิติเหล่านี้ ในซีซั่น สองพันสาม สองพันสี่ เป็นต้นมา ไม่เคยมีใครทำได้แบบนี้นะครับ นูเนสทำได้ ทีเนี้ยมันก็เลยแบบมี สองมุมมองสองมุมมองคือมุมแรก ถ้าดาร์วินนูเนสอยากจะก้าวขึ้นไปสู่การเป็นกองหน้าระดับโลก ความละเอียด คุณต้องมีมากกว่านี้ คุณต้อง หมั่นขัดเกลาในจุดด้อยของคุณคือความละเอียดในการยิงประตู นะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าไม่เป็นไรค่อยๆเรียนรู้ไปเพราะว่าณเวลานี้ดาร์วินนูเนสมีแทบจะทุกคุณสมบัติครับ ใจสู้มุ่งมั่นทุ่มเทมีส่วนร่วมกับทีม ยิงประตูไม่ได้กูก็มีแอสซิสต์ให้ เพราะว่าถ้ามองถึงสามสิบสี่เกมในซีซั่นนี้ที่เขาได้ลงสนามให้กับทางลิเวอร์พูลเนี่ย เขาก็ทำไปแล้วสิบเอ็ดประตูกับอีกสิบเอ็ดแอสซิสต์ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพึงพอใจเป็นอย่างมาก ไม่เป็นไรค่อยๆขัดเกลาไปนะครับมันขึ้นอยู่กับมุมมองที่เดอะคอปจะมองว่า ดาร์วินนูเนสอยู่ในสถานะตรงไหน ดีพอหรือยังในการที่จะเป็นกองหน้าระดับโลก แต่ก็ต้องยอมรับว่าปีนี้เป็นปีที่ดาร์วินนูเนสดูมีความบ้ามากขึ้นดูมีความมั่นใจมากขึ้นดูมีความเชื่อมั่นมากขึ้นขาดอย่างเดียวละครับ คือในเรื่องของความละเอียดในการยิงประตู นอกนั้นเขามีหมดแล้วครับ ทุกคุณสมบัติที่กองหน้าพึงจะมี ประเด็นข้อที่สี่ นะครับที่อยู่เหนือการคาดเดา คือ ฟอร์มการเล่นของโจโกเมสครับ ในช่วงอดีตวันบาน มุมมองของแฟนเดอะคอปที่มีต่อโจโกเมสคืออะไร ก็เป็นโจโกเมสที่เอาตรงๆก็ไม่อยากจะให้ลงสนามเป็นตัวจริงเพราะว่าเป็นบ่อน้ำมัน ไม่ว่าคุณจะยืนเป็นเซนเตอร์หรือจะยืนเป็นแบ็คขวา เอาง่ายๆคือขอให้เป็นอะไรก็แล้วกันนะครับลงเล่นในบางเกมที่ทีมต้องการ แบบติดตั้งระบบ rotation อ่ะโจโกเมสคุณได้รับโอกาสตรงนั้น หรือมองว่าเป็นโจโกเหม่อ นะครับควรจะดีกว่านี้แต่คุณดันเหม่อแล้วทำเสียประตู บางเกมบอกว่าคุณเป็นโจโกดินนะครับกองหลังที่มีความเหนียวแน่นมีความแข็งแกร่ง คือเอาง่ายๆขาดความแน่นอนขาดความสม่ำเสมอ แต่ในวันนี้ครับโจโกเมสกลายเป็นอะไหล่ชั้นเยี่ยม ให้กับแนวทางก็แผนงานของเจอร์เก้นคล็อป ในทุกๆสถานการณ์ครับที่เจอร์เก้นคล็อปต้องการผู้เล่นสักคนหนึ่งฮะ ลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก เกมนัดหน้าลงเล่นในตำแหน่งแบ็กขวา เกมถัดไปลงเล่นตำแหน่งแบ็กซ้าย แล้วทำมาตรฐานได้ดีมากๆเนี่ยณเวลานี้คือโจโกเมสนะครับ เขากลายเป็นผู้เล่นสารพัดประโยชน์ที่เจอร์เก้นคล็อป ต้องการอะไรก็ได้แล้วโจโกเมสก็ตอบแทนสิ่งนั้นให้ แล้วในวันนี้โจโกเมสขยับขึ้นมาอีก step หนึ่งครับ ไม่ได้เป็นแค่นักเตะที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะ แต่เขาเดินกลายเป็นนักเตะที่สามารถขยับขึ้นมา แล้วขยับขึ้นมายืนกองกลาง เป็นในฐานะ invert fullback ได้ ทำหน้าที่เหมือนกับเทรนต์ที่ขยับจากแบ็คขวามายืนตรงกลางเนี่ยได้อย่างแบบไม่มีผิดพลาด และยังสามารถช่วยงานในฐานะกองกลางตัวพิเศษ ในเวลาที่ทีมเพื่อนร่วมทีมทุกคนกำลังลำเลียงบอลแล้วไปขยี้ฝั่งตรงข้ามคือเป็นตัวกองกลางพิเศษที่สามารถที่จะ support ในเวลาที่บอลหลุดมาหรือว่าบอลจังหวะสองเขาเก็บเขาทำได้เนียบจริง นะครับดังนั้นนี่คือ อีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญเลยนะครับของทางฝั่งลิเวอร์พูล นะครับในการที่จะไปสู่ในจุดเป้าหมายที่ตัวเองวางเอาไว้เพราะมีผู้เล่นอย่างโจโกเมสนะครับที่มีความหลากหลายมีมาตรฐานที่ดีแล้วขยับตัวเองขึ้นมาอยู่ในพื้นที่ที่สามารถที่จะช่วยทีมได้ นะครับและสุดท้ายครับข้อที่ห้าคือ คอนเนอร์ แบรดลีย์ เป็นการค้นพบที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับในซีซั่นนี้ ไม่ต้องมีความเคลือบแคลงสงสัยใดๆอีกแล้วสำหรับในเคสของเจ้าหนูคอนเนอร์ แบรดลีย์นะครับ แบรดลีย์ตอนนี้ณเวลานี้เขาไม่ใช่ผู้เล่นเด็กน้อยไม่ใช่ตัวสำรองและสำหรับผมผมไม่ได้มองเขาเป็นอะไหล่เสริมอีกแล้วนะครับ เขากลายเป็นบุคคลสำคัญมากๆบริเวณริมเส้นด้านขวา บอกเลยฟอร์มแบบนี้โอ้โห ยึดตัวจริงแบบสบายๆแล้วจะทำให้พี่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนขยับขึ้นไปยืนตรงกลางแบบไม่ต้องกังวลใดๆเจอร์เก้นคล็อปเองก็ไม่ต้อง มองว่าจุดแบ็คขวาจะเป็นปัญหาถ้าหากว่าเทรนต์ขยับขึ้นกลางแล้วเพราะตอนนี้นะครับ คอนเนอร์แบรดลีย์ยิ่งลงเล่นยิ่งมั่นใจยิ่งลงเล่นยิ่งปล่อยของ เขากลายเป็นเจ้าหนูที่แบบวิ่งขึ้นแบบไม่มีหมด รับก็ได้รุกก็ดี รับปุ๊บเนี่ยโอ้โหมีการ tackle มีการประทะมีการบังบอลมีการเข้าแย่งบอลเต็มไปด้วยพลังงานที่น่าเหลือเชื่อ พร้อมไปด้วยความทุ่มเทความมุ่งมั่นแบบเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันการเล่นเกมรุกเขาพัฒนาอย่างน่าตกใจ ใครจะไปคิดล่ะครับเด็กหนุ่มคนหนึ่ง นอกเหนือจากการเล่นเกมรับที่ดีแล้วเขายังสามารถรับจ็อบ แล้วก็รับหน้าที่รับผิดชอบตำแหน่งตัวรุกได้อย่างยอดเยี่ยมมาก นัดก่อนสองแอสซิสต์นัดนี้มีแอสซิสต์อีก และมีการขยับขึ้นไป เติมเกมบุกและยิงประตู ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดขีดครับ เป็นช่วงที่แบบ โอ้โห ต้องยอมเลยว่าไอเด็กคนนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆ แล้วเดี๋ยวเรื่องราวของคอนเนอร์แบดลีย์เนี่ยเราจะมาขยายต่อในคลิปถัดไปกันแล้วกันผมขอแปะเอาไว้ ดังนั้นนี่คือ ห้า ข้อใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะเชลซีอย่างขาดลอย คิดเห็นอย่างไรอยากเติมข้อไหนเชิญได้เลยครับ ขอบคุณมากเลยจริงๆ แล้วอย่าลืมนะฮะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Eka Channel ด้วย ขออนุญาตไปพักก่อนนิดนึงนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ